สวัสดีครับ สวัสดีตอนเย็นครับผม ผมพามาเบิงแปลงเขาคือเก่าครับผมนี่ครับ เบิงแปลงเขานะครับ หลังจากที่ฝนตกนะครับผม เมื่อก่อนนะครับน้ำนะครับน้ำเริ่มมาแล้วนะครับฝนตก เขากระปงเง่าเง่ากว่าเก่าแล้วครับเห็นไหมครับนี่นี่ครับ ปงเลยเพราะว่า อ่า ตัดใบเขาไว้นะครับพอโดนน้ำมามันก็ปงขึ้นเร็วกว่าเก่านะครับ นี่ครับจะบ่ค่อยมีหญ้านะครับ นะครับหญ้ามันจะสูงกว่าท่านนะครับหญ้ามีอยู่แต่ว่ามันสูงกว่าท่านต้นเขาเลยครับนี่เห็นไหมครับ นะครับ เห็นเบิ้งเบิ้งแปลงข้างๆอันนี้ก็ตัดใบเขาคือกันครับ นี่ครับ อันนี้ก็ตัดใบเขาคือกันนะครับ นี่ครับ น้ำไหลด้วยครับนี่นี่ครับ นี่ครับ เบิ่งบรรยากาศทุ่งนายามเย็นไปน้ำกันนะครับ นี่ครับ งามนะครับอันนี้เป็นหน้าวานนะครับนะครับ เป็นหน้าวาน เพราะว่า สมัยนี้ บ่ค่อยเห็นคนดำหน้าแล้วนะครับ หน้าดำจะบ่ค่อยมีแล้วนี่ครับเห็นแล้วครับ มองวิวของข้างไปนะครับ ตอนนี้ก็หกโมงแรงกว่าแล้วนะครับนะครับ นี่ครับเบื้องเขานะครับ แปลงนี้เพิ่งตัดใบเขานะครับเนาะเมื่อกะ ยังบ่ทันยาวปานใดนะครับ แต่อันนี้ถ้าเบิ่งนี่ครับเบิ่งแปลงข้างๆนี่ครับแปลงข้างๆนะครับ มันจะมันจะงามมันจะยาวแล้วนะครับอันนี้ตัดก่อน อันนี้ไหลตัดก่อนนะครับ นี่เบิ่งครับ เบิ่งบรรยากาศยามแลงครับ นี่ครับ ยาวไปแบบนี้เลยนะครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับนี่ครับ นี่ครับเบิ้งนะครับ แปลงนี้ที่ผมเคยถ่ายให้เบิ่งนะครับตอนนั้นน้ำมาท่านมีนะครับ นี่น้ำน้ำไหลแล้วนะครับนี่ครับ เบิ่งนะครับแปลงนี้เพิ่งตัดนะครับตัดใบเขา นี่ครับ เบิ่งนะครับนี่นี่ ฟังเสียงเขียดไปน้ำ นี่ครับ เป็นหน้าวานนะครับ นี่ครับเบิ่งนะครับ